สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 312 นะคะ EP ที่ 312 นะคะ เป็น EP ฉบับปัจจุบันวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 นะคะ EP นี้นะคะมี 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 นะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 7 เป็นต้นไปราคา 300 บาททุกรายการนะคะ รายการที่ 7 เป็นต้นไปราคา 300 บาททุกรายการนะคะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มี 2 ช่องทางให้พี่ๆเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะคะ ปลายทาง 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกโอนเงินน้องจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ จัดส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เหมือนกันนะคะ หากฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ 400 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นรายการที่ 1 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ด้านหลังนะคะ ปู่ศุของค์นี้ 400 บาทนะคะ สำหรับรายการที่ 2 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตานะคะ มีรอยจารล้อมรอบองค์เลยนะคะ พระปิดตารายการที่ 3 ค่ะ 400 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ รอยจารแน่นๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะ 400 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ นี่นะคะ สำหรับรายการที่ 4 นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นี่นะคะ พระนาคปกนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 5 นะคะ 400 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 312 ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เหรียญหลวงพ่อหอมค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหอมค่ะ 400 บาทค่ะ ด้านหลังนะคะ 2517 ค่ะ รายการที่ 1 ถึง 6 นะคะ รายการละ 400 บาทนะพี่นะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อหอมรายการที่ 6 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นต้นไปราคา 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษค่ะ รายการที่ 7 เหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ นี่นะคะ มีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0876262939 นะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ได้เลยนะคะ น้องรับสายเองตอบเองนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหล่อโบราณนะคะ วัดบางน้ำวนนะคะ รายการที่ 9 นะคะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ เหรียญหล่อโบราณวัดบางน้ำวนค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ หลวงพ่อกวยแหวกม่านค่ะ หลวงพ่อกวยแหวกม่านนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 10 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญพระพุทธชินสีห์นะคะ นี่ค่ะ 2440 ค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตานะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนพูดคุยกับน้องก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ พระปิดตารายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 13 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ รายการที่ 13 ค่ะ เก่าๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญพระพุทธชินราชหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 14 เหรียญพระพุทธชินราชหน้ากากทองนะคะ นี่ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชหน้ากากทองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 15 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 15 นะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 16 เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ 2466 ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญกรมหลวงค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงมีรอยจานนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 17 นะคะ 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่ออีค่ะ ถัดไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ 2511 นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อหล่ำค่ะ 2499 ค่ะ วัดกลางนะคะ รายการที่ 20 นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 312 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะพี่นะ จะได้ไม่ผิดพลาด EP ผิดพลาดรายการนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้เหรียญหลวงพ่อทานะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ พระปิดตาไม้แกะนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตาไม้แกะค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานค่ะ องค์นี้รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ พระขุนแผนนะคะ เนื้อดำๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 23 ค่ะ พระขุนแผนค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 23 300 บาทนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะ เบอร์โทรสามารถใช้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆนะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เหรียญพระอาจารย์นำค่ะ ด้านข้างนะคะ รายการที่ 24 นะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อทบค่ะ 2518 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ 2513 นะคะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 26 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนนะคะ สะดวกโอนเงินน้องจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการต่อมารายการที่ 28 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 28 นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญพระพรหมปัญโยค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เหรียญพระพรหมปัญโยนะคะ วัดสะแกนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 31 เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ 2470 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ปี 12 ค่ะ รายการที่ 32 นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อผาง ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 เป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่ 33 นะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 33 ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งค่ะ รายการที่ 34 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งค่ะ ด้านหลังค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะคะ ถัดไปรายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นกลีบบัวนะคะพี่ๆนะ กลีบบัวนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 35 นะคะ 300 บาทนะคะ นี่นะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP น้องนะคะ EP ที่ 312 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ รับชมดูก่อนได้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 36 เป็นพระปิดตานะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ รอยยันแน่นๆเลยนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 36 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 36 รายการเลยนะคะ รายการที่ 1 ถึง 6 นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 7 ถึงรายการที่ 36 รายการละ 300 บาทนะคะ ราคารายการละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 ถึง 36 นี้นะคะ น้องให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ 4 รายการ 1,000 บาทนะคะ เฉพาะรายการ 300 บาทนะพี่นะ เบอร์ติดต่อนะคะ 62939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรหรือจะโทรสายด่วนเข้ามาก็ได้นะคะ น้องจะส่งของทุกวันใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ